เรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือในตอนนี้นะครับเข้าขั้นวิกฤตอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่ามวลน้ำมหาศาลนะครับที่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนได้สร้างความเสียหายแล้วก็มีผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับหลายฝ่ายรวมถึงหน่วยงานต่างๆ ก็ได้พร้อมใจยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะครับ รวมถึงสาวคนดังที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้อย่างมากด้วยนะครับ อย่างสาวกามินที่เธอนั้นได้โอนเงินจากเกาหลีนะครับมาช่วยผู้ประสบภัยเป็นจำนวนเงินกว่า สามแสน บาทนะครับ และงานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของพิธีกรชื่อดังนะครับอย่างคุณบุ๋มปนัดดาถึงกับทนไม่ไหวนะครับหลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตจนถึงขั้นต้องออกมาขอร้องกันเลยทันที เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศไทยในตอนนี้นะครับส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งประชาชนและก็บ้านเรือนส่วนใหญ่ก็ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็รอการฟื้นฟูเยียวยา และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีประชาชนอีกบางส่วนนะครับที่ยังต้องการอาหารและก็น้ำดื่มอีกด้วยนะครับและล่าสุดนี้ทางด้านของพิธีกรชื่อดังนะครับอย่างคุณบุ๋มปนัดดา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย และก็ได้เปิดรับบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสาวเกาหลีคนดังนะครับอย่างสาวกามิน เธอนั้นได้ทำการโอนเงินจากเกาหลีนะครับมาช่วยผู้ประสบภัยเป็นจำนวนเงินกว่า สามแสน บาทเลยทีเดียว โดยทางด้านของคุณบุ๋มปนัดดานะครับได้ออกมาโพสต์นะครับระบุว่าน้องกามินก็มาบุ๋มขอขอบคุณน้องกามินที่ร่วมบริจาคเงินกว่า สามแสน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงรายและหนองคาย ผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีนะคะ ทีมงานแจ้งว่าน้องอยากช่วยนานแล้ว เพราะว่าคนไทยน่ารักกับเธอมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็เลยสอบถามวิธีจากเพื่อน และโอนเงินตรงมาจากเกาหลี ขอบคุณแทนชาวบ้านที่เดือดร้อนทุกคนนะคะ แต่ทั้งนี้นะครับหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตนะครับแห่เข้ามาชื่นชมสาวกามิน ที่ได้มาร่วมช่วยเหลือคนไทยกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ก็ได้มีบางส่วนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจนะครับพร้อมกับได้ออกมาพูดถึงเรื่องการจ่ายภาษีอีกด้วย และอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของคุณบุ๋มปนัดดานะครับเมื่อได้เห็นแบบนี้ก็ถึงกับทนไม่ไหว ก็เลยได้เข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยเช่นกันนะครับว่าไม่ทะเลาะกันนะ เว้นโพสต์ทำบุญไว้สักโพสต์เถอะค่ะ ทุกคนถือว่าบุ๋มขอ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์